วันนี้มาที่คลองจระเข้ใหญ่นะครับ พอดีผ่านมาเจอน้าเขาได้พอดีมาแล้วครับ นี่โอ้โห <laughs> ฝั่งโน้นขึ้นนะครับ นี่คลองจระเข้ใหญ่นะครับ บริเวณซอยวัดบัวโรยนะครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมครับศักดา channel ครับ วันนี้มาพบกับ ผมคลองจระเข้ใหญ่นะครับนี่มาเจอน้าพุทธิพงศ์พอดีนะครับ หนึ่งในสมาชิกชมรมเรานะครับ มาไม้ที่สองแล้วครับนี่ตะเพียนมาคู่เลยนะครับ น้าก็เพิ่งมานะครับ ได้ตะเพียนมาแล้วสองสามตัวนะครับ บริเวณหมายตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นซอยหมู่บ้านละลินนะครับ นี่นะครับ หมายสวยอยู่นะครับจระคลองจระเข้ใหญ่ ได้ข่าวว่าหมายตรงนี้จะเป็นหมายยี่สกตัวโตๆด้วยนะครับ ใช่ไหมนะ ครับ เนี่ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าน้าเขาจะเอาตอนนี้ปลากำลังเข้าเลยนะครับปลากำลังเข้า เมื่อสักครู่นี้นะครับ ทางนี้ก็เอาขึ้นมาแล้วปลานิลนะครับ ที่เห็นสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมผลงานน้าเขาหน่อยนะครับ วันนี้ลงด้วยกันสามสี่คันนะครับ อันนี้ก็สวัสดีครับน้าครับสวัสดีครับ นี่คือน้าที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับ บ้านพิสารเนาะครับน้าเป็นสมาชิกในจุกลุ่มไหมไม่ได้เป็นเนาะไม่เป็นไรฮะอันนี้เรามาชมผลงานน้าเขานะครับ นี่เป็นไส้เดือนแล้วก็เหยื่อนะครับ
แล้วก็น้ำกล้วยหมัก
มี หัวเชื้อด้วยโอ้นี่ไงครับหัวเชื้อกล้วยหอมครับ
กล้วยหอม
นี่อยู่นี่ครับน้าเขานี่สูตรเด็ดนะครับใครอยากจะตามผลงานน้าเขาก็ได้เลยนะครับ
ผมไม่เคยออกโพสต์หรอก
<laughs> ไม่เป็นไรครับ ถ้าอยากรู้ก็มาสอบถามน้าเขาได้นะครับโทษครับน้าชื่อ
เอกอะเอก
น้าเอกนะครับน้าเอก ตรงนี้คือหมายคลองจระเข้ใหญ่เนาะ
หน้าหมู่บ้านละลิน
หน้าหมู่บ้านละลินนะครับ เข้ามาทางซอยวัดศรีวลีก็เข้ามาซอยวัดบัวโรยเนาะวัดบัวโรยนะครับ ก่อนขึ้นสะพานก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ตรงนี้หมายสวยนะครับ ดูสภาพหมายฮะซึ่งสมาชิกเราถ้าจะเปิดหมายต้องมาถางใหม่นะครับ ถ้าจะเปิดหมายใหม่ก็ต้องมาถางนะครับ เพราะมันเป็นหญ้านะครับ นี่ครับบริเวณข้างๆอย่างนี้นะครับ เป็นหญ้านี่ครับเอาละครับเอาละครับเอาละครับ มาแล้วนี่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 สดๆเลยนี่มาแล้วครับนายเอก
รอมันได้บินสักพักทีก่อน
มันกระตุกเมื่อกี้เอาแล้วเอาแล้วแน่นอนชุบนี่แน่เอามาลุ้นกันครับมาลุ้นกันนี่แน่นอนมีตัวแน่นอน นี่คลองจระเข้ใหญ่นะครับ มาแล้วครับตะเพียนเห็นเอา
เพียนกินเม็ดโฟม
เม็ดโฟมครับตอนนี้ตะเพียนครับใสสวยนะครับตะเพียนอื้อหือปลาเค็มนี่แจ๋วเลยนะครับ
ทำแดดเดียวครับ
แต่เดียวนี่แจ๋วเลย นี่ ส่วนตะกร้อนะก็เป็นตะกร้อจิ๋วนะครับ ก็เบ็ดตะขอสองตัวเหมือนกันนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับ ไปแล้ว เดี๋ยวจะชมผลงานของน้าเอกสักหน่อยนะครับ น้าเอกมากี่โมงครับเนี่ย
ประมาณเกือบ 9 โมง
9 โมงนะครับ โอ้โห นี่ครับ
เมื่อกี้เป็นช่วง เป็นช่วง
อยู่นี่ประมาณ 3 โลได้นะครับ 3 กิโลได้
เงียบ
สวยนะครับ เอาละครับ หมายนี้สวยๆ เลยนะครับ คันนี้กระตุกหรือเปล่าเมื่อกี้ หรือผมเดินผ่าน
ตามมันนี่ไง
ไม่นะ ผมเดินมัน ไม่นะ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยว
<laughs> เออ ผม เมื่อกี้น้าพุทธิพงศ์ก็งัดตะเพียนคู่มาเลยครับ ปลาทูมาเลย เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม หมายนี้ตรงนี้ก็คือหน้าหมู่บ้านละลินนะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้นะครับ ถ้าน้าๆ อยากจะมาลองเปิดหมายดูนะครับ เหยื่อเด็ดๆ เอาละครับ ตรงไหนฮะ ส่วนตัวผมไม่ได้ลงนะครับ ผมผ่านมาพอดี เห็นน้าเขาตกอยู่นะครับ เลยแวะมาดูนะครับ แวะมาชมผลงานหน่อยนะครับ เอาละครับ กระตุกแล้ว คันสีน้ำเงิน นี่ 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 ปุ๊บ นี่ มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว น้าพุทธิพงศ์ครับ ไม่นานนะครับ แป๊บเดียว โอ้โห เห็นตัวแล้วครับ เห็นตัวแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เป็นปลานิล นี่ครับ ไซส์สวยๆ อยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันนะ เออ นี่ครับ ไซส์สวยๆ นี่นะครับ ไซส์ประมาณ 3 ไซส์สวยนะครับ ปลาเค็มนี่สวยมากนะครับ นี่ โอเคครับผม ไซส์มาตรฐาน เดี๋ยวชมหน่อย วันนี้มาที่คลองจระเข้ใหญ่นะครับ พอดีผ่านมา เจอน้าเขาได้พอดี มาแล้วครับ นี่ โอ้โห <laughs> ฝั่งโน้นขึ้นนะครับ นี่คลองจระเข้ใหญ่นะครับ บริเวณซอยวัดบัวโรยนะครับ ดูไซส์ครับ อันนี้ใช้ไส้เดือนนะครับ เนี่ยน้าเข้ามานั่งอยู่แต่เช้านะครับ ได้หลายตัวแล้ว โอเคครับผม ปกติแล้วน้ำมันไหลไหมครับนะ ไม่ไหลใช่ไหม หรือแล้วแต่ถ้าฝนตก
อยู่ที่ว่าเขาสูบไม่สูบอะ
อ๋อ แต่ตัวนี้คือไม่ไหลเนาะ
อันนี้ไหลเอื่อย
ไหลเอื่อยๆ อ๋อ ก็ปกติถือว่าออกหมายได้สบาย พวกสวงสวายมีไหม
มีแต่ไม่ค่อยกิน
เหรอ
และไม่ค่อยเข้าด้วย ต้องขึ้นน้ำ น้ำต้องมากกว่านี้หน่อย
น้ำมันต้องไหลแรง เหมือนคลองส่งน้ำอ่ะ มันถึงจะไปสวาย ก็อย่าลืมนะครับ วันที่ 12 นะนะครับ ที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับ ก็เชิญนะครับ ที่บริเวณคลองส่งน้ำหน้ามอราชภัฏนะครับ เราจัดกิจกรรมร่วมกันนะครับ ระหว่างหลายๆ กลุ่มหลายๆ ชมรมที่รักในการตกปลานะครับ เราปีนี้ปล่อยพันธุ์ปลาเกือบแสนตัวนะครับ ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากพี่น้องสมาชิกนะครับ ช่วยกันคนละเล็กละหน่อยนะครับ เพื่อซื้อพันธุ์ปลานะครับ เดี๋ยวงานวันนั้นเราก็จะมีกิจกรรมนะครับ ถวายสังฆทาน นิมนต์พระคุณเจ้ามานะครับ ก็เชิญไปร่วมงานได้เลยนะครับ แล้วก็ปล่อยพันธุ์ปลา แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกันนะครับ บริเวณหน้ามอราชภัฏนะครับ หน้ามอราชภัฏฝั่งมอเลยนะครับ ตรงประตูน้ำพอดี ซึ่งสถานที่เราก็ไปจัดกันไว้แล้วนะครับ วันที่ 12 นะครับ เชิญเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทุกกลุ่มทุกชมรมนะครับ ที่ชมคลิปนี้อยู่บอกต่อๆ กันเลยครับ ไปร่วมงานกันนะครับ งานเป็นงานบุญนะครับ วันที่ 12 สิงหานะครับ 2566 นะครับ ซึ่งเราห่างหายกันไปหลายปีนะครับ เนื่องจากว่าโควิดนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นของน้าๆ กันต่อครับ ซึ่งน้าเอกนะครับก็เป็นเรียกว่าเจ้าถิ่นอยู่ตรงนี้นะครับ เจ้าของที่ไม่ว่าเลยก็ว่าได้ เพราะน้าบ้านเขาอยู่ใกล้ๆ นี้ครับ ออกหมายก็คงจะอยู่แถวนี้นะครับ น้าท่านใดมาก็รับคำปรึกษาจากน้าเอกได้นะครับ ก็ทางก็เข้ามาได้สะดวกอยู่นะครับ สะดวกอยู่นะครับ เป็นทางปูนนะครับ ทางเข้าหมู่บ้านละลินตรงนี้นะครับ อีกแล้ว มาอีกแล้ว เจ้านู้น ชมผลงาน โอ้ ไซส์สวยด้วย <laughs> โทษทีครับนะ ไปฝั่งนี้ ไปฝั่งนี้ เดี๋ยวชมผลงานน้าเขาหน่อย โอ้โห ไซส์สวย นี่ครับ ตัวดำเมี่ยมเลย นี่ โอ้ ไซส์นี้ เดี๋ยวโทษทีครับ ฝ่ามือ เกือบฝ่ามือผมเลยนะ นี่ครับ ใส่ได้ โอเค ขอบคุณครับนะ เอาละครับ คลิปนี้ก็ได้มาชมผลงานน้าๆ นะครับ ที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็ผลงานตัวสวยๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อกำลังใจให้ศักดา channel ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับน้าเอกครับ โอเคครับ สวัสดีครับ